ใส่ยางมากก็ซีดซีดเสื้อเอาน้ำก็ได้พอได้อยู่ว่าฝนมีตกอะ
อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บ่
เช็ดรถเขาก็เช็ดแบบนี้แหละเช็ดรถ
บ่
ไม่ได้ใช้น้ำเยอะหรอกเช็ดรถ เช็ดรถเขาเรียกแบบนี้
อืม
ไม่ใช่ล้างรถ
เขาว่าเช็ดรถบ่
เขาเรียกว่าเช็ดรถ
เดี๋ยวผู้เขามีขึ้นไปหมด แอนเอาพักไปล้างนะแอน พักอยู่หันน่ะล้างแน่ อ๋อ พักตัวกันเก็บมานั่นน่ะนี่นี่น่ะล้างแน่
มันจะบ่หายจะบ่เจ้าใส่มันนะ
เพอ
ไปแอนน่ะแล้ว
มีหายหายนะเลยใส่เนาะ น่ะว่าอีแอนมันมีหายเพราะเจ้าใส่มันมันละหายไปเลย <coughs> เสร็จแล้วบ่ฝน แล้วแล้วอากระบอกลมหามันเฮาอีฝน แอดมินแอนล้างผัก
ผักเอามาจากที่เลย
แม่สีทอดหมูผักบ้านยะยะบัดผักบ้าน
อ๋อที่ไอติ่ง
ผักบ้านยายอุ่น
ที่ไอติ่งปูนะบ่
เออ มาก็ไม่เห็นยายอุ่น อ่ะ ตั้งแต่หุ่นนะบ่นี่นะ บ่แอน
ทัศนศึกษา
อ้าวสรุปแล้วเสื้อสูทผลึกไปเสื้อสูทนั้นไป
นั่นไปเลย
ที่เสื้อสูทนะนะ
ใครแต่พ่อจะแหลกมันสุดท้ายวายแล้วเต็มห้องยางเต็มมันแว่นตานั้นน้ำไปแล้ว
ไปเที่ยวสิเลย
ตะกด
ผ่าเด่น
ผ่าแดด
ทำผ้าเด่น
โอ้โห
ทำผ้าเด่นน่ะเสร็จสุดอ้าว รถแห่แถวบ้านเลอะนี่
ก็หลายขับ เมื่อเช้านี้เห็นคันนี้
คู่นะเธอแบบว่าอัน
มื้อเช้ามื้อเช้าน่ะมาน้ำ
รถแห่
เป็นแบบเป็นเซตแบบ
มาน้ำเจ้าบ่าวหรือเปล่า
อาชีพเลยล่ะ
บ่รถสีขาวนะรถแห่สีขาวนะอันนี้เด้สาของเจ้าสาวบ่
ส่งมันจะมันจะว่ามันมีขายมัน
อันนี้ของเจ้าสาวตั้งเมื่อวาน
ของจะ
โอ้
เออ
คู่ว่าเราซื้อฟังลูกนะ
เออเนาะ
เออ
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าเจ้าสาวรถแห่ทั้งสอง
ยังยายมีครบ
รอ
เอาสองคันมาประสานเด้
ผู้ชายนะเพื่อ
บ่แม่นปลาคูสูงบ่
โอ้เขาแต่งมือตุ่มนะบอก
คำบ่แม่นรถ
เขาแต่งมือนี่
รถแห่สีขาวคันนี้นะ
รถบักสูง <coughs> รถบักสูง
หืม
มื้ออื่นเนาะ เขาเอ็ดบุญผู้เด็ดเด้
บุญเสีย
ให้บุญผู้เด็ด
บ่
สนุกมหา
โอ้ก็ได้บุญเลย
เออ
นี่เห็นอะไรเนาะ
ต่างมื้ออื่นเนาะ
ร้อยมือบอก ร้อยวันสร้างบุญเลยบอก
อืม
ทำ มกรานะเอ้ยธันวานะ ธันวา ต้นเดือนธันวา
งานร้อยวันซื้อ
โอนไป
เฮ้ย
ร้อย
สุขสุขภาพเดี๋ยวห้าไปโม่เสีย
ไปแล้วเราไปเต้นหมอลำซิ่ง
เอาได้หมอลำสิงบอกโอ้เรามักหมอลำสิงคู่เด็ดนะ เรามักหมุนแม่นนั่นล่ะ
ไม่อยากกระถ่ายคลิป
อืม
ไปก็ไปแล้ว
เออว่าไปสู่ก็ห้าไปเสือไปเสือแล้วไปเต้นหมอลำสิงมันว่านะ
เมื่อบุญ น้ำบอกแล้วมันกินอยู่น่ะ
หมอลำสิงบ้านเลอ
เอา
มาทำจริงโอ้ยยัง
อืมไทยสารคามเพิ่นมักหมอลำสิง กันเพิ่นมัก
แล้วก็ แต่ว่า
กันเพิ่นกันเพิ่นมักแบบนึงได้กันมักย้อนยุคกันผัด
คะแนนมันมี
มันไหนมันม้วน
จำตาลอยู่บ่
พอที่ลงที่หนึ่งนี่ลากเขาหลังมาลำซิงมัน
โอ้ยสาธ
เสื้อตั้นุคู่เขาแบบวงใหญ่ๆเลย
ยังวะ เอาเอาย้อนยุคเด้อเฮ้ย
เลิกบอกย้อนยุค
หมอลำสิ
โอ้
หมอลำซิงเอาย้อนยุคคนหนึ่ง
ย
สาธุมันได้ในถอนใบบุญอ้อเฮือนในเด้อ
เอาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้อ
อย่าเฮอได้ อืม
เราไม่ได้ซื้อหรอก
ได้หมดแล้วไม่ได้ไม่ถือน้ำหมูไม่ได้ซื้อ เฮิดป้าแตนถืออย่างว่า
ไม่ต้องซื้อเจ้านะ
ป้าแตนถืออย่างว่าก็อย่าก็ก็อย่าเบิ่งอยู่หมอลำสิงนะ มันเพิ่นเลยว่า อัน
นุ่นบ่
<laughs> นุ่นธิดาพร
เอามาได้
อันนี้เคยเห็นเขาหรอ
นี่แม่เคยเห็นอยู่ปะ
เห็น มันร้องเพลงเสื้อแว่นตากันเบิ่งคุกคืน ถ้าไปน่ะกันมีเบิ่งเสียเท่าละหายกันมันลักไหล
ตะกี้ตะกี้ตะกี้ใหม่พัชรีวะ
บอ ฮอมึงบอ
อ่า
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเนาะ
ไม่พัสลีเดี๋ยวนี้
แล้วเบิ่งนุ่นตะเหิงแล้ว
อุงอี อ่า
ปอจะก็เบิ่งเขาดูมันจะมีเบิ่ง
เบิ่งกับเบิ่งก็ดึกดื่นก็ย้อนเบิ่งอันนี้นะ
เออแต่ถามว่าตัวจริง
ตัวจริงมันไม่เคยเห็นได้
ไม่เบา
โอ้ย
อ่ะตอนนั้นบไดิมาบไดิยูป่ะสะ
จะไม่ได้อยู่ปะ
เจ้าของสายาเต่าสถานผ้าเลย
โอ้
ตอนที่มา
ตกมาอยู่นี่นะบ่บ้านเฮานี่นะบ่
เนี่ยมาลำพญานาค
ลำพญานาคเด้อเนาะโอ
หมอลำเต่าสถาน้ฟ้า
โอ้ตอนนั้นน่ะเนาะ
โอ้ยอะไร
แม่นแม่นแม่น
แล้ว
เอ้าก็นุ่น
แม่น
ถือกล้องถ่ายคลิป
เสียก่อนนี่ล่ะ
อืมมันงามได้ตอนนั้นมันยังไม่ได้นั้น
ร้องเพลงเม็ดอารมณ์ล้วนคนนั้นแหละนั่นนั่นนั่น
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ อ่ะลุงเราเอาอยู่บ่กาแฟนั่น
เอาเอาแล้วได้แก้วเยทิกเลยดิ
เนี่ยไอ้ดอกแก้วน่ะลงมาเฮยเรียบร้อย
รู้สึกว่ากันแก้วตัวนี้นะใส่เงินเหรียญหรือเปล่าวะ
ใส่มันเหรียญ
เออใส่เงินเหรียญค่ะรถกระบะนั่นนะ อันเดียวกันอยู่วะแก้วตัวนี้
เออ ไปเจอกันอ้อลง
ได้เบิด
โอ้ยห่อ
อันนี้เป็น
ห่ออะไรกันอ่อน
น้ำปั่น ลุงช่างลุงช่างเอาแก้วมาพิเศษมาเอาน้ำปั่นแม่อาซีโดยเฉพาะกาแฟ
ห่อเลย
มันเป็นมะ แตงโมปั่น ผู้แม่เบนมาแล้ว <laughs> ลุง <laughs> มาแล้ว มาแล้วโห <laughs> ตุ้มโฮมยามเที่ยง ได้เพลอ
ลาบหมู่บ้าน
อ่าอาลาบ
หมู่บ้านเออลาบหมู่บ้านนะป้า
อืม
ไม่มีอะไร
ทอดหมูป่า
หมู่บ้านเร่งด่วน
อันนี้ป้าได้ทอดหมี
ทอดหมูมา
เออป้าได้ทอดหมี
<laughs>
หากินได้หมดแต่ตอน
แซ่บเด้อลาบหมู่บ้านค่อยนะ
หิวแล้ว
นานๆทีจะมีมาลาบหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีบ่อย
ไม่ค่อยมีบ่อยบ่
มันจะไม่ค่อยมี
อ้าว
เออนั่นแหละ
หมู่บ้านคือหมู่บ้าน
ลาบหมู่บ้าน
หมู
อืม ลาบ
แต่คือเดี๋ยวกำเพราเอามาแต่เพลเหนือนะ
เออทางเหนือนั่นไงป้าเออชื่อเดียวกัน
เออ ผัดเผ็ด
เออผัดเผ็ด
ลาบ
น่าอร่อย
มาได้แซ่บเลย
เออผัดเผ็ดหมูป่า
ตามสบายเลยค่ะเอ้าคุณลุงคนเดล้างรถล้างรถ
ล้างรถ
โอ้ย
มันไม่ค่อยทายแล้วค่อยลืมกดเพิ่น
<laughs> สมพอสมพอสมพ่อยังกันเอสเทปคักเทปคักเทปเนี่ย
ฮะเอ๊ะ
ฮะ
ตั้งไว้ค่อยเรื่องเธอผม
ก็คือบ่
ไม่กินข้าวอะค่ะกินเลยแล้วนี่
เป็นธรรมดาเนี่ยไอ้เบี้ยมันกินข้าวเนี่ยกินข้าวเนี่ยขับข้าวมันก็ไปเอเบ้
ตามสบายเลยค่ะ
แล้วมันก็ฟ้องกับเอสนั่น
เช็ดรถ
เช็ดรถ
ชาเย็น
ลุงบอกว่าไม่ได้ล้างเช็ดรถ
เช็ดรถเช็ดรถ
เออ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 
วิธีการเช็ดเฉย
อืม
อืม
เอาเมื่อวานนี่ได้ลุงว่าไปสร้างไปสร้างกาแฟเฮ้อแน่แล้วยานลืมนะท้องไปฮอดอันปะอันดอนอันพนักงานเขาขายนั่นนะ <laughs> กาแฟเพิ่นเลยมาลุง
ชื่อกาแฟอะไรนะ
Black Coffee
Black Coffee หวานน้อยอะไรนะ
Black น้ำผึ้ง Black น้ำผึ้ง
เออ Black Coffee น้ำผึ้งหวานน้อยแล้วไปฮอดเคาน์เตอร์แล้ว Black Coffee น้ำผึ้งหวานน้อยแล้วเขาก็โห
แบบบอกจับ
หวานธรรมดา
มันคือมันกาแฟ
ย่าบอกว่าไงนะ
มือว่านจะพาไทยบ้านแล้ว
หวานธรรมดา
Black Coffee
ท้องจีรถ
น้ำผึ้งหวานน้อยไปท้องอยู่หน้าหน้าเขาที่เขาขายนั่นเลยแล้ว
ไปทอดไลฟ์เขาแล้ว
โอ้
เขาก็พาเดี๋ยวโหยุยะยุยะ
เ
พนักงานเขาแล้วโห
ค่อยอย่าลืมอาจารย์ป้าอย่าลืม
เออกันเนี้ยเขามีถ่ายลงติ๊กต็อก
อืม
ท้องจัง
แล้วสรุปว่าถูกออเดอร์ไหมถูกเมนูไหม
ถูกอยู่ถูกอยู่เพราะว่ากลัวลืม
อ๋อ อ๋อย่าชีบอกว่า
ลุงบอกว่าลุงบอกว่าต้องทำให้ได้นะ
ปัญหาเป็นที่ตอบ
แล้วก็เดินไปเดินไปแต่ไปสะดุดมันก็ลืมกระท่องไปเหมือนนี่แหละ
อ๋อ
Black Coffee
ไปบ้านเขาเขาจับเขาเนี่ย
รสน้ำผึ้งหวานน้อย
สองคน
อ๋อ
เออนี่แหละ
หวานธรรมดา
หวานธรรมดา
เอา
ก็ได้คลิปอยู่ว่างนี้ก็จะโห
คนหนึงบอกหวานน้อยคนหนึงบอกว่าหวาน
พอแล้ว จะไม่
หวาน
ธรรมดา
เออหวานธรรมดา
ปกติแล้วเจ้าไปสั่งกับหวานธรรมดา
คือบ่เห็นให้เราสะดุดลงหมดเลยนะ
หวานธรรมดาถ้าเขาสั่งอะนะแต่ลุงบอกว่า
ชวนคุยเนาะ
เออ
หวานน้อย
แล้วย่าจะกินไหมหรือลืมเลย
แต่หวานน้อยเนี่ยคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลบไปหาใหม่ลบไปหาใหม่
พอกินหวานปกติ
ไม่ถามอีก มันลืม
ก็ได้กินหวานปกติคือหวานปกติทั่วไป
อ่า
อื
ไม่ใช่หวานน้อย
ม อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
หวานน้อยมันขมโพดก็ไม่กล้ากิน
อื
ยา
เรา
ม
มันดีด
สาวงาม
ยามันดีดเนาะ
อืม
เนาะ
ยามันดีด
สาวบ้านนี้ไม่ดับ
อะไรนะ
<laughs> ยามันดีดแล้วบ่
กินกินแบบไหนนะถึงดีด
หวานน้อยมันดีด
หวานน้อยมันดีด
อ๋อ
หวานเยอะอยู่บ่ลุง
เออหวานปกติหวานหลาย
หวานเยอะ หวานหลาย
อืม
หวานปกติหวานปกติ
เปิดปกติ
คุณเป็นอะไรดีกว่า
ไปละ
ไปแล้วบ่มีกินน้ำบ่
กินแล้ว
บ่
แต่ว่าหมูแซ่บนะ
เออ
ตำหุ่งแซ่บเท่าใด
หลายเลย
โทรหาแม่พี่แม่แม่พี่มาแม่ เออ
ลงออเดอร์